ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์แม่ลาวนะครับ เรากำลังทำอะไรบางอย่างครับ ที่มัน ไม่ถือว่าผิดนะครับ เราก็ นกมันหลับนะครับ เราก็อยากจะปลุกมันนะครับ มันไม่ยอมตื่นนะครับ นก คือนกฮูกนะครับ หลับตาอย่างเดียวเขา ไม่ยอมตื่นทำยังไงก็ไม่ตื่น เราจะทำการปลุกเขานะครับ อ้าวปลุกให้ตื่นหน่อยสายแล้วแล้ว ตื่น ตื่นแล้วครับ ตื่นละ ตื่นละพอละพอละพอละเจ้าหน้าที่ไม่มา ตื่นแล้วสายแล้ว โอ้เที่ยงกว่าแล้วหลับอยู่ได้ ใช่ไหม เหมือนใครก็ไม่รู้นอนตื่นสายเนาะ ตื่นแล้วอ้าวหลับต่ออีกตัวหนึ่งละ ตื่นละตื่นละ หันหน้ามาหน่อยพอละไป